สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สามสิบ กันยายนค่ะ ช่างมาลงทำงานให้ต่อนะคะ น่าจะเป็นวันที่ เก้า หรือ สิบ หรือ สิบเอ็ด นะคะ ที่มาลงมาทำงานให้ตั้งแต่ต้นเดือนค่ะ ก็มาทำบ้างหยุดบ้างนะคะ ก็ยอมทำห้องที่หกให้แล้วเรียบร้อยก็ สไตล์จะคนละอันนะคะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็ตอนนี้หลังคาทำให้เสร็จหมดแล้ว กั้นหน้ากั้นหลังกั้นข้างให้แล้วกำลังทยอยทาสีเงินสำหรับตรงที่เป็นแป๊บให้นะคะ แล้วก็ แล้วก็ให้ดูมีการเบี้ยวเกิดขึ้น ช่างบอกไม่เป็นไร ก็ไม่ค่อยเข้าใจค่ะ อืม อันนี้ก็ถามช่างแล้วว่าตาสีเบี้ยวหรือมันเอียง ก็ถ้าเกิดมองดีๆจะเห็นว่า เสาสุดท้ายมันจะเอียงจากชาวบ้านนิดนึง มองกันเห็นไหม มันจะเบี้ยวเบี้ยวเอียงเอียงนิดนึงนะคะ อยากถ่ายรูปที่ตรงๆ ค่ะ ก็ อ่ะ นับวันเสร็จอย่างเดียวแล้วค่ะ ใช้เวลาหนึ่งเดือนค่ะสำหรับหกห้องใหม่นะคะ อ่ะ รอดู วันนี้ให้ช่างรบกวนเขาติดโซลาร์เซลล์ที่เราซื้อเตรียมไว้ให้ แต่ไม่ค่อยสวย เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ ดูความสว่างของคอกหน่อย แอมไม่กินพลาสติกลูก เอ้ยไม่ใช่ ห้าดาวไม่กินพลาสติกนะลูก ไป สวัสดีค่ะซันฟาร์มค่ะ ไม่ทำคลิปชายสี่มานานแล้ว มา คุยกับชายสี่กัน ชาย ชายสี่ ชายสี่มาหาหน่อยแล้ว นี่ไง ผมคือชายสี่ ลูกรักของพี่กิเขาหน้าไปโดนอะไรมา หน้าไปโดนอะไรมาเนี่ยเป็นแผลเป็นเลย ว่ารูปหล่ออย่างเรา รูปหล่ออย่างเราเป็นแผลเป็นเลยทำไงอะลูกหืม หืม หืมชายชี นายหมอกิตรวจฟันหน่อย นี่เด็กอายุหนึ่งปีเหรอ ไหนดูสิ ขอดูหน่อย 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 นี่คือเด็กอายุหนึ่งปีเหรอครับ ฟันนะครับ ขอดูหน่อยใครอะ อันนี้ชื่อห้าดาว เป็นลูกผู้ชายค่ะ เพิ่งเกิดเดือนห้าค่ะ แต่คนนี้เกิดปีที่แล้วเดือนสี่นะคะ อายุหนึ่งปีแล้ว ยาวแล้ว ใช่ไหมเด็กดีเชื่องด้วย เรียกก็มา แม่ของเขาตัวนี้ ใช่ไหมครับชายซีชายซี